สวัสดีครับ ร้านล้างแอร์แอร์คลีน 399 นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับ Nissan March นะครับ อันนี้คุณลูกค้าแจ้งมาว่ากรองแอร์สกปรกนะครับ ซึ่งก็สกปรกจริงๆนะครับ เราก็ทำการถอดออกมานะครับ นี่นะครับ คือเน่ามากนะครับผม ต่อมาเราจะทำการส่องกล้องดูนะครับผม นั่นนะครับ สภาพคอยเย็น ซึ่งมีเมือกนะครับ ถ้าสภาพอย่างเงี้ยอาจจะเสี่ยงต่อการรั่วนะครับ รั่วซึมนะครับ 50-50% นะครับผม ซึ่งทำการแก้ไขได้นะครับผม และแอร์มาเย็นไม่ฉ่ำด้วยนะครับ อาจเกิดเพราะน้ำมันคอมเสื่อมคุณภาพนะครับ ซึ่งน้ำมันคอมนี่ก็จำเป็นนะครับ ควรเปลี่ยนถ่ายนะครับผม จะได้รักษาระบบ ของคอมเพรสเซอร์นะครับ ให้ทำงานอยู่ปกตินะครับ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ แล้วเกิดอาการรั่วด้วย อันนี้อาการจะหนักนะครับ เพราะว่าความร้อนมันจะไปสะสมที่คอมเพรสเซอร์นะครับ ชุดหน้าคลัตช์ก็จะพังก่อนนะครับผม ต่อมาก็อาจจะเกิดอาการ คอมล็อกนะครับ อาการคอมล็อกหรือคอมน็อกนะครับ ทีนี้ก็จะได้เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบเลยนะครับผม สวัสดีครับ